ครับร้องใหญ่แล้วร้องใหญ่เลย ไปพี่เชอรี่ มาแล้วครับ
ชึบ
ชิ้น ไม่ได้ลูกออกไม่ได้ลูก ออกไม่ได้ครับ โอ้ร้องใหญ่เลย ฮะชิ้น ชิ้น มารับแล้วครับไปร้านลูก เนาะ อ่ะมาหาแม่มาชิ้นมาหาแม่มาลูกมา อ่ะชิ้นมาหาแม่ครับ ครับ เปิดไฟให้ชิ้นหน่อยครับ เหงาไหม วันนี้ให้อยู่บ้านลูกค้าเยอะลูก ครับ โอ้ ไปเดี๋ยวไปกันลูกตะกร้าหนูอยู่ไหน ตะกร้าชิ้นอยู่ไหนครับ ครับ มาแล้วครับ มาแล้วมารับชิ้นแล้วครับ อยู่บ้านคนเดียววันนี้ เหงาไหมครับอ่ะลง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  ครับลงแล้วครับ ครับ ไปตะกร้าอยู่ไหนลูกเชอรี่เอาตะกร้าใส่น้องเร็ว มาชิ้นลงตะกร้ามาลูกมาเร็ว ไปร้านกัน